สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกันอีกแล้วนะคะ ก็มีรถ เอส ยู วี นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาราคาเบาๆ ไม่แรงมาก ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ MG ZS หนึ่งจุดห้า X Sunroof นะคะ ตัวรถเป็นสีดำเดิมๆ จากโรงงานเลย body ของเขาการออกแบบการดีไซน์ของ MG ต้องบอกเลยว่าสวยแล้วก็ล้ำสมัย MG รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นฮิตแล้วก็ยอดนิยมมากๆเลย การใช้งานไมล์น้อยมากๆ แล้วก็ออปชั่นต่างๆ ระบบต่างๆนะ เป็นระบบที่ทันสมัยสุดๆ ซึ่งไม่มีในรุ่นอื่น มีใน MG ZS เท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูการออกแบบดีไซน์กันก่อนเลย เริ่มกันที่ด้านหน้า ด้านหน้าของเขามาพร้อมกับไฟคู่หน้านะคะ Daytime Running Light แล้ว แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างอีกหนึ่งคู่อีกด้วย ตรงกลางของเขามาพร้อมกับโลโก้ MG ใหญ่ๆ เก๋ๆแบบนี้ แล้วก็ตาข่ายตรงนี้เป็นช่องระบายอากาศลมนะคะ ให้เข้าสู่ห้องเครื่องระบายความร้อนออกมานั่นเอง เขาคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็การใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยเวลาขับระยะทางไกลๆ เครื่องยนต์ร้อนก็จะมีรูระบายอากาศตรงนี้เพื่อโฟลมเข้าสู่เครื่องยนต์อีกด้วย ต่อไปเดี๋ยวเราไปชมทางด้านข้างตัวรถกันต่อเลย ด้านข้างของเขาการออกแบบการดีไซน์ก็สวยมากๆเลย เพราะว่าการดีไซน์ของเขาไม่ใช่แค่สีดำล้วน เขายังมีการตัดด้วยสีโครเมียมทางด้านล่างชายล่าง ตรงนี้ก็มีการตัดด้วยสีโครเมียม แล้วก็ตรงกระจกด้านบนก็ถูกตัดด้วยสีโครเมียมอีกด้วยเช่นเดียวกัน ใครที่เป็นสายแคมปิ้งเดินป่าต่างๆ ก็พลาดไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน เพราะว่าสำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านบนเขามีแหลกหลังคามาให้ด้วย ใครที่เวลาขนสัมภาระอะไรต่างๆ ก็สามารถหาที่ยึดเกาะเนาะที่เวลาวางของวางกระเป๋าต่างๆ มากมาย ก็สามารถยึดเกาะได้ด้วยสำหรับคันนี้เลย ต่อไปเดี๋ยวจะพามาที่ล้อกันบ้างเนาะล้อของเขาเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเป็น ห้า ก้านนะคะ ปัดเงามาสลับกับสีดำซึ่งดูแล้วสวยมากๆเลย เวลาดูกับตัวรถแลดูเท่มีสง่ามากๆเลยสำหรับ MG สีดำแล้วก็ล้อปัดเงาตรงนี้ กระจกมองข้างของเขามาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วด้วยเช่นเดียวกัน ต่อไปเดี๋ยวไปชมดีไซน์ทางด้านหลังกันต่อเลยดีกว่าว่าด้านหลังเป็นยังไงบ้าง สำหรับดีไซน์ด้านหลังก็บั้นท้ายของเขาถูกออกแบบมาสวยงามมากๆเลย ดูแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อย เริ่มจากทางด้านบนกันก่อนเลย ด้านบนมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลัง แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม ใหญ่ ๆ เลยเน้นๆ ถัดลงมาจะเป็นกระจกหลังมาพร้อมกับไล่ฝ้าด้านหลัง แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนหลัง เวลาขับรถยามค่ำคืนบางคันไม่มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง MG เขาก็พร้อมมาให้แล้วด้วย ถัดมาทางด้านซ้ายมือมาพร้อมกับรุ่นย่อยของเขาคือ ZS ส่วนด้านล่าง iSmart สามารถติดตั้งในโทรศัพท์มือถือเป็นแอปพลิเคชันของ MG ที่เขามีมาให้เวลารถเราอยู่ที่ไหน สามารถเช็คได้จากมือถือหรือว่ากดสัญญาณการขโมยต่างๆ ก็สามารถควบคุมได้จากมือถืออีกด้วยเช่นเดียวกัน ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะด้านล่าง มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สาม ตำแหน่งกันเลยทีเดียว ส่วนฝาท้ายของ เอ็ม จี นี่เลยจะอยู่ในสัญลักษณ์ตรงนี้เลย เอ็ม จี ใหญ่ๆ เก๋ๆแบบนี้นะคะ การเปิดฝาท้ายก็ง่ายๆ นี่นะคะยกขึ้นมา สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง บอกเลยว่ารถไซส์ขนาดนี้ห้องเก็บสัมภาระถือว่ากว้างขวางมากๆ มาพร้อมกับที่ปิดสัมภาระเพื่อเพิ่มความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้อีกหนึ่งขั้นตอนเลยค่ะ สำหรับด้านล่างของคันนี้อุปกรณ์ต่างๆก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงที่ลากจูงนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่ รุ่นนี้ยังเป็นยางอะไหล่อยู่ไม่ต้องกังวลเลยใครที่กลัวเกี่ยวกับยางรันแฟตนะคะ คันนี้เขาก็มียางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆมาให้ครบถ้วนเลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับด้านหลังแล้วก็สำหรับบอดี้รอบๆคันนะคะ สวยจุใจแบบบอกไม่ถูกเลย เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าว่าภายในห้องโดยสารเนี่ย เอ็ม จี เขามีการออกแบบดีไซน์มาแบบไหน สำหรับภายในของ MG ZS คันนี้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเริ่มจากตรงด้านหน้าก่อนเลยที่เราต้องเจออันดับแรกจะเป็นพวงมาลัย พวงมาลัยของเขามาพร้อมกับพวงมาลัยสามก้าน แล้วก็มีโครเมียมเล็กๆตรงก้านที่สาม สวยๆแบบนี้นะคะ เวลาการดีไซน์ออกมานี่ดูดีมากๆเลย พวงมาลัยของเขามาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เป็นปรับนะคะว่าเราต้องการฟังคลื่นวิทยุไหนอะไรต่างๆ หรือว่าเลื่อนเพลงก็จะเป็นฝั่งนี้ ด้านขวาก็จะเป็นควบคุมหน้าจอนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้เนาะ ก็เป็นการตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์หรือว่าระบบสั่งการด้วยเสียงก็สามารถสั่งการจากตรงพวงมาลัยได้ หรือว่าสามารถพูดกับเขาได้เลย ความล้ำสมัยของเขานั่นเอง การออกแบบดีไซน์นะคะ ด้านหน้านี่เลยคอนโซลหน้า มาพร้อมกับสีน้ำตาลอ่อนสวยๆ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยอีกเช่นเดียวกัน ถัดมาเลยจะเป็นแอร์ แอร์ของเขาทั้งสองข้างก็จะเป็นลักษณะกลมๆนะคะ ก็คล้ายๆกับรถยุโรปนะคะ เวลาดูแล้วเนี่ยมีความสวยแล้วก็มีความหรูหราภายในตัว หน้าจอสัมผัสนะคะ ก็สามารถ ตั้งค่าหรือว่าจะเป็นระบบเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆ เราก็สามารถตั้งค่าจากหน้าจอได้ ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียงปุ่มกดนะคะบลูทูธต่างๆ นี่นะคะ เราก็สัมผัสที่หน้าจอได้เลยโดยตรง การสัมผัสของเขาระบบต่างๆ ก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ล้ำสมัยสุดๆเลยอ่าวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ถัดลงมาจะเป็นเกียร์ เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ด้านในลึกๆเข้าไปก็จะมีที่วางของ แล้วก็ช่องเสียบสาย ยู เอส บี รวมถึง power outlet ด้วยนะคะ ก็ต้องการชาร์จแบตต่างๆ ก็เขาอำนวยความสะดวกให้เรียบร้อยแล้ว เบาะอันนี้ก็จะเป็นแบบเบาะปรับอัตโนมืออยู่นะคะ การใช้งานเพราะว่าเป็นแบบนี้เนาะราคาประมาณนี้ได้คุณภาพขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากๆเลย แล้วก็การออกแบบดีไซน์เนี่ยนะคะ ตัวเบาะนี่หนังของเขาเป็นสองสีสลับกันสี two-tone ก็คือสีน้ำตาลสลับกับสีดำ โดยตัวเบาะของเขาเนี่ยฟองน้ำยังแน่นมากๆเลยการใช้งานสภาพนะดูดีมากๆเลย แต่อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนี่เลยค่ะ ด้านบนมาพร้อมกับหลังคา panoramic sunroof นะคะ การใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวทริปต่างจังหวัดไปทะเล คันนี้นี่เหมาะมากๆเลยค่ะ มีหลังคา panoramic sunroof ให้แล้วก็มีม่านให้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานเราก็สามารถกดควบคุมจากทางด้านบนนะคะ แล้วก็ปิดม่านไว้ก็ได้ ถ้าต้องการให้ลมเข้าแต่ว่าเอ๊ะอยากบังแสงแดดต่างๆนะคะ เราก็นี่เลยสามารถควบคุมได้จากทางด้านบน ปิดม่านไว้เฉยๆนะคะ การใช้งานก็จะประมาณนี้อ่าเป็นยังไงล่ะคะ บอกแล้วว่า เอ็ม จี เนี่ยเขามีความล้ำสมัยให้มาเนี่ยพร้อมสุดๆเลย ด้านหน้าโดยรวมนะคะ ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเฟิร์นจะลองสั่งการด้วยเสียงกับ เอ็ม จี คันนี้ดูนะคะ ว่าเขาสามารถปิดสลูปให้เราได้ไหม ปิดสลูปอ่า เห็นไหมคะ อันนี้เราไม่ต้องใช้มือในการปิดสลูปเลย เขาคำนึงถึงความปลอดภัยความสะดวกสบายนะคะ บอกแล้วว่าการดีไซน์ภายในหรือว่าออปชั่นต่างๆนะ ให้เป็นแบบว่ารถยุโรปก็ยังหาให้ไม่ได้เลย เปิดสลูปอ้าวชอบเลยทีนี้เฟิร์นก็เล่นเลย เห็นไหมคะ การออกแบบการดีไซน์หรือว่าการสั่งการด้วยเสียงต่างๆนะคะถือว่าเสถียรมากๆเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะว่าด้านหน้าเนี่ยกว้างขวางแล้วก็มีออปชั่นต่างๆประมาณนี้แล้วเดี๋ยวด้านหลังเนี่ยห้องโดยสารกว้างขวางขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ สำหรับด้านหลังบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆเลย แล้วก็ทัศนวิสัยในการมองด้านหน้านะคะ ทัศนวิสัยดีมากเลยค่ะ ไม่มีสิ่งบดบังก็คือว่าโดยรวมด้านหลังนะเบาะก็แทบจะไม่มีรอยการใช้งานเลย แล้วก็เขายังมีระบบความปลอดภัยระบบ City Safety นะคะ มาพร้อมกับนี่เลย belt ทั้งหมด สาม ตำแหน่งเลยค่ะ แล้วก็เบาะแถวนี้นะคะ สามารถพับลงได้ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานส่วนประตูทั้งสองฝั่งก็จะเป็นกระจกออโต้ค่ะ สามารถกดขึ้นกดลงแบบออโต้ได้ด้วย ตรงกลางก็ยังมาพร้อมกับที่วางของสำหรับใครที่ต้องการวางแก้วน้ำหรือว่าโทรศัพท์มือถือก็วางตรงนี้ได้ด้วยอีกเช่นเดียวกัน ขานะคะไม่ติดกับเบาะด้านหน้า โดยรวมห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางมากๆเลย เดี๋ยวเฟิร์นลองพับเบาะอันนี้ให้ดูนะคะว่าการพับเบาะนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ถ้าเราต้องการพับเบาะก็ดึงตรงนี้ค่ะ จะมีสายอยู่ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ พับลงมา อ้าว สามารถวางสัมภาระได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีก ถ้าเราไม่มีคนโดยสารใช้รถเพียงสองคนนะคะ เป็นยังไงภายในเนี่ยสุดยอดแจ่มสุดๆไปเลย
MG ZS คันนี้มีระบบ อี บี ดี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ระบบควบคุมการกระจายแรงเบรก เป็นระบบที่ช่วยปรับความสมดุลของแรงเบรกที่ล้อหน้าและล้อหลังให้เท่ากัน โดยระบบนี้จะทำงานร่วมกับระบบ เอ บี เอส เซ็นเซอร์ที่ใช้วัดความเร็วที่ล้อหน้าและล้อหลัง โดยแยกการทำงานของระบบเบรกในแต่ละล้อ ให้สามารถทำงานได้โดยอิสระสอดคล้องกับสภาวะการขับขี่และการเบรก ทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ออปชั่นเต็มเทคโนโลยีล้ำทันสมัยแบบนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็คุณภาพรถดีๆแบบนี้ เปิดราคามาเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ถ้าใครสนใจนะคะ อยากมาทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูม Open Road แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งค่ะ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้และคันอื่นๆ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตลอดสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ เอ็ม จี สวยๆ คันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ